พื้นที่เมลเต็ม แก้ได้เองในมือถือทำง่ายๆ แตะที่แอป Gmail ต่อไปแตะที่รูปโปรไฟล์ขวามือบนสุด แตะที่จัดการบัญชี Google ต่อไปแตะที่ข้อมูลและความเป็นส่วนตัว แตะที่แอปตรงนี้ได้เลยนะครับ แตะที่รูปภาพไอคอนรูป Google Photo นะครับ ต่อไปแตะที่ไอคอนจุด3จุดแนวตั้งขวามือบนสุด เลือกเว็บไซต์แบบเดสก์ท็อป ใช้ 2 นิ้วขยายหน้าจอ แตะที่ไอคอนรูปเมฆตรงนี้นะครับ ตรงหัวข้อกู้คืนพื้นที่เก็บข้อมูล แตะดูข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ เลือกฉันเข้าใจ แตะที่ปุ่มบีบอัดรูปภาพและวิดีโอ จะใช้เวลาบีบอัดรูปภาพและวิดีโอเยอะเราไม่ต้องรอนะครับ ถ้าทำเสร็จสังเกตจะได้พื้นที่คืนกลับมาเยอะนะครับ